มาสวนลุมคราวนี้ไม่ได้มาวิ่งแต่จะพาทุกคนมาเล่นชี่กงด้วยกันค่ะแหมไม่ต้องแซวรู้แล้วว่ามาก่อนวัยนะคะจะบอกทุกคนว่าชี่กงมันดีจริงๆ
ค่ะ แต่
ปกติเมย์เรียนเป็นคลาสออนไลน์อาทิตย์ละครั้งของอาจารย์สุรศักดิ์ค่ะ คราวนี้เมย์เรียนถึงเลเวลสองแล้วเขามีการนัดพบกันมาทำชี่กงให้อาจารย์ดูอาจารย์จะได้ปรับท่าดูให้ ในเลเวลสองเรามีการเรียนการรับและส่งพลังด้วยนะคะคล้ายศาสตร์ของ
ค
Energy Healing อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรกิหรือพลังลมปราณอาจารย์บอกว่าเรกิเป็นแค่ส่วนเล็กๆของชี่กงเท่านั้นเองอย่างที่เมย์ทึ่งจากการเล่นชี่กงก็คือตั้งแต่ฝึกตอนเลเวลหนึ่งเมย์สามารถ
อีก
detect ได้ว่าตัวเองมีปัญหาที่หัวใจซึ่งจริงๆ
ค่ะ
แล้วเคยไปหาแพทย์ปัจจุบันตรวจ อี เค จี แล้วมันก็ไม่ detect เลยถามอาจารย์อาจารย์บอกว่า
เคย
threshold ของการเจ็บป่วยของแพทย์ปัจจุบันมันสูงมาก เพราะฉะนั้นการที่เรามีอาการนิดเดียวแพทย์ปัจจุบันจะยังไม่พบค่ะ แค่ฝึกชี่กงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหัวใจจะแข็งแรงขึ้นได้ หลังจากจบเลเวลหนึ่งมาแล้วเมย์สังเกตได้ว่าชี่กงสามารถช่วยได้ทั้ง physical health ซึ่งก็คือการเจ็บป่วยทางกาย แล้วก็ mental health แล้วก็ spiritual health ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็น anxiety หรือ depression ชี่กงช่วยได้แน่ๆ หรือว่าใครอยากฝึกสมาธิแต่ไม่ชอบนั่งเฉยๆ
ค่ะ
ชี่กงก็เป็น moving meditation ที่ดีมากๆสนใจเดี๋ยวเมย์จะใส่
ใคร
Facebook page ของอาจารย์ไว้ในแคปชั่นนะคะ เริ่มยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีไม่ต้องรอให้อายุมากก็ได้